รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรค วิงเวียนบ้านหมุน ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อ 6 ท่าคุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมออาการเหนื่อยง่ายเกิดขึ้นได้จากสาเหตุอะไรบ้างเกี่ยวข้องกับสุขภาพอย่างไรติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดยยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจรจากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรีสนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
สนับสนุนโดยเซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า 45 ปี
รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่องฮิตของผู้สูงอายุก็ และคนหนุ่มสาวเลยนะครับคือโรค วิงเวียนศีรษะบ้านหมุน ส่วนใหญ่ สาเหตุ ในคนหนุ่มสาว เกิดจาก ทำงานหนัก อดนอนนอนไม่เพียงพอตื่นขึ้นมา สมองสับสน การทรงตัวเสียไปถ้าเป็นอย่างนี้ง่ายฮะ พักให้เต็มที่ กินยาแก้แพ้เมารถเมาเรือเนี่ยสักวันหนึ่ง3 เม็ด นอนเต็มที่ก็จะฟื้นได้ ทีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นในคนสูงอายุ คนสูงอายุก็เกิดจากความเสื่อมของร่างกายโดยเฉพาะตั้งแต่ในสมองที่ควบคุมการทรงตัวในหูชั้นกลางที่เป็นท่อ3ท่อที่ตั้งฉากกัน ใน3ทิศทางคือ แนวนี้2อันนะฮะแล้วอีกแนวนี้อันหนึ่งก็เป็น3แนว เป็น3มิติท่อ3มิตินี้ก็จะทำหน้าที่เป็นวงกลมนะฮะในการปรับการทรงตัวไม่ว่าจะเซไม่เทแต่ว่าพออายุมากๆการปรับการทรงตัวของหูชั้นกลางในท่อ3ท่อเนี่ยมันเสียไปหรือมันมีการตกตะกอนของแคลเซียมหรือว่ามีการตกตะกอนของ สารบางอย่างที่อยู่ในหูชั้นกลาง จะเสียการทรงตัวเพราะว่ามี พวกหินปูนอะไรต่างๆหลุดไปเกาะแล้วก็กระตุ้นมากก็เลยทำให้อาการบ้านหมุนเกิดขึ้นถ้ากระตุ้นน้อยก็รู้สึกการทรงตัวจะเสียไปนะฮะ แต่เรายังมีสาเหตุที่สำคัญอีกหลายอย่าง ได้แก่ กินยาบางอย่างเข้าไปแล้ว บ้านมันหมุนการทรงตัวเสีย หูชั้นกลางอักเสบเป็นมะเร็งในหูชั้นกลางพออายุเยอะๆเลือดในสมองมันเส้นเลือดมันแข็ง การลุกนั่งเร็วๆความดันมันตกมันก็จะเวียนหัวความดันสูงออกกำลังกายเร็วเคลื่อนที่เร็วความดันขึ้นปี๊ดเลยอันนี้ก็อันตราย และมากไปกว่านั้นก็คือว่า อาจจะเป็นพาร์กินสันอาจจะเป็นไมเกรนระบบประสาทมันไม่สมดุลเส้นเลือดตีบตันชั่วคราวสำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องพักผ่อนให้เต็มที่จากท่านอนจะเป็นท่านั่งลุกขึ้นนั่งแล้วอย่าลุกขึ้นยืนเดินเลยนะผู้สูงอายุต้องลุกขึ้นนั่งนับ1ถึง10ก่อนแล้วค่อย ลุกขึ้นยืนแล้วนับ1ถึง10ก่อนแล้วค่อยเดินเดินก็เดินช้าๆทำอะไรช้าๆและที่สำคัญคือเราจะต้องมาฝึกเขาเรียกว่าท่าอินเดีย3ท่อเราจะ ใช้คอเนี่ยฝึก3ท่านี้นะครับ ท่าแรกคือเขย่าคอเนี่ย ถ้าเราเขย่าเขย่าอย่างนี้นะไอ้น้ำที่อยู่ในท่อเนี่ยที่มันตกตะกอนอยู่ในท่อตั้งเนี่ย มันถูกเขย่าแล้วหลุดลงมาท่อที่2ก็คือเรื่องของการ พยักหน้าพยักหน้านี่พยักหน้านี่ก็จะทำให้ท่อนี้เนี่ยถูกพยักหน้าและ2ท่อด้วยนะพยักหน้าอย่างนี้นะท่าที่2แล้วท่าที่3คือเอียงคอซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรไม่ต้องไปนะเวลาทำมองไปไกลๆ 200-300 เมตรเลยไม่งั้นมันจะเวียนหัวจากการสั่นนี่แหละแล้วทำเรื่อยๆบ่อยๆแล้วอาการจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปอย่างนี้ครับเรื่องวิงเวียนศีรษะบ้านหมุน ในคนทำงานเกิดจากการอดหลับอดนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ เรากินยาแก้เวียนหัวดาวามีนสัก 2-3 ครั้งเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารแล้วก็นอนเต็มที่ ก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุจะต้องหาสาเหตุ และที่สาเหตุสำคัญที่สุดคือ น้ำในช่องหูชั้นกลางมัน ทำงานผิดปกติและมีหินปูนเกาะ ก็จะต้องทำการฝึกท่าอินเดีย3ท่าที่ผมกล่าวไปแล้ว แล้วเหนือสิ่งอื่นใดแล้วถ้ามันอาการเกิดขึ้นบ่อยๆต้องไปตรวจให้เจอว่าเกิดจากสาเหตุอื่นๆใดๆที่ผมกล่าวไปแล้วหรือเปล่านะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์ สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย บีบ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  QP มาโย บีบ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  QP มาโย QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะ C หรือ B12 ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมคะมาออกกำลังกายกันค่ะวันนี้คุณหมอพรเทพบอกว่ามีเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อสันหลังมาฝากไม่ใช่สันหลังอย่างอื่นนะสันหลังเรานี่แหละค่ะ
<laughs>
คุณหมอพรเทพอยู่กับเราแล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
ดี คุณมี่เคยกินสเต็กไหม
คุณหมอ
สเต็กเนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูเนี่ยมันจะมีสเต็กสันหลัง
ใช่เนื้อสันเขาบอกว่าเนื้อสันอร่อยมาก
เนื้อสัน ถ้าเป็นหมูนี่ก็ มันไม่ยาวอ่ะสันหลังนะแต่ว่ามันก้อนใหญ่
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อวัวนี่มันมีสันนอกสันใน
ค่ะ
อ่ะ มนุษย์ก็เหมือนกันครับ
เหรอคะ
กระดูกสันหลังเรามีสันนอกสันในเหมือนกัน
แล้วเวลากล้ามเนื้อสันหลังเราก็แสดงว่าตามแนวหลังเลยเหรอคะคุณหมอ
นี่กระดูกสันหลังนี่นะหันหน้าไปทางนี้นะมันมีสันในแล้วก็สันนอก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สันนอกอยู่สองข้างมนุษย์เนี่ยสันนอกสันในนี่นะมันมีชื่อเยอะแยะมีเส้นเล็กเส้นน้อยกล้ามเนื้อไม่ต้องสนใจ
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำไงให้กล้ามเนื้อที่อยู่ด้านนี้เนี่ยมันแข็งแรง
อืม
มันไม่ได้ยาวอย่างนี้นะมันเกาะเป็นช่วงๆนะ
ค่ะ
ช่วงก้นกบมันก็เกาะช่วงก้นกบ
อืม
ช่วงเอวมันก็เกาะช่วงเอวกับก้นกบ
ค่ะ
ช่วงอกก็อยู่ช่วงอกช่วงคอก็ช่วงคอมันเป็นตอนๆไป
คุณหมอคะถามคุณหมอแบบนี้การออกกำลังกายทั่วๆไปมันไม่ได้บริหารเลยเหรอคะ
ไม่ได้บริหารอะไรมันซ่อนอยู่ข้างในอ่ะ
เอ้า ไม่ถึง
ไม่ถึงเวลาอายุเยอะๆเนี่ย พอเราไม่กินโปรตีนมันแฟบแฟบแฟบ มันก็ไม่มีตัวเกาะ
ค่ะ อ
ยึดื
ม
มันก็หายไปก็กระดูกมันก็ลงมาทับกันทับกันนะทับมากๆก็คือหมอนรองกระดูกปิ้นกดเส้นประสาท
มีผลด้วย
เพราะฉะนั้นเราต้องมาออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังเรากล้ามเนื้อสันหลังเราให้แข็งแรง
ค่ะ
เพื่อป้องกันอาการปวดเอว
ค่ะ
คอบ่าไหล่
อืม
แล้วไม่ป่วย
คุณหมอคะถามก่อนยากไหม
ครับ ยากมากแต่ถ้าทำทุกวันแล้ว
วันเนี้ย
ง่ายเลย
ค่ะ
อย่างผมที่ทำทุกเช้าเลย
อืม
แล้วผมก็ทำได้แต่บางคนทำไม่ได้เดี๋ยวมาท้ากัน
ค่ะ มาท้ากันคุณผู้ชมคะ
มันมี 4ท่าด้วยกันนะดูมันง่ายแต่ท่าที่หนึ่งนี่สำคัญที่สุด
ค่ะ สำคัญนะ
ก็คือจะช่วยทำให้สะโพกและก้นกบกระดูกสันหลังช่วงสะโพกส่วนเอวจนถึงก้นกบแข็งแรงเราจะได้ไม่เป็นปวดหลังปวดเอว
ค่ะ คุณหมอคะเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ก็ไม่มีอะไรก็
นี่เหรอแค่นี้
นอนเนี่ย ดีที่สุดเลยบนเตียงนอนเรา
ที่นอนได้
ที่นอนเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องมีหมอนนะเพราะว่าท่านี้ถ้าทำท่านี้มีหมอนแล้วช่วยไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์
อืม
หัวจะต้องวางพื้นเดี๋ยวดูท่าที่หนึ่งเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวใจมี่แข่งกันนะอ่ะลองดู
คุณผู้ชม <laughs> เราท้ากันเลยนะวันนี้นี่อ่ะนอนนอน
นอนราบอย่างนี้นะ
นอนราบเลย
แล้วมือวางสองข้าง
ค่ะ
แล้วไม่ต้องยกหัวนะให้ยกขาขึ้นมาคืบหนึ่ง
ค่ะคุณหมอ ค่ะ
แล้วก็ค้างไว้1 2 3 4 5 6สลับด้วยการแกว่ง เป็นการผ่อนคลาย
ค่ะ ท่าที่หนึ่งนี่มี2
อันนี้ก็
step
สอง step นะ
ค่ะ
เอาน้องมี่ลองทำสิครับ ลองมี่ลองทำสิครับ
นิ่งมากดูง่ายมากค่ะคุณผู้ชม
ง่ายมากเดี๋ยวน้องมี่ลองนอนนะฮะจะนิ่งหรือสั่นหรือสู้ยังไงบ้างเดี๋ยวลองดู
คุณผู้ชมท่าเมื่อกี้ง่ายมากนะคล้ายๆออกกำลังกายทั่วไปแต่แค่ศีรษะไม่ยกพี่ว่ามี่ทำได้
ครับเดี๋ยวลองดูทำได้เอาลองดูเถอะ
แต่อาจจะไม่นิ่งแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมมาดูกัน
<laughs> นักฟุตบอลต้องทำได้อยู่แล้วนะฮะลองดู
<laughs> ค่ะนอนราบนะคะคุณหมอคะ
นอนราบเลยครับแล้วก็ยกเฉพาะให้ขึ้นมาเท้าเหนือพื้นประมาณ1 คืบ ไม่ต้องสูงเยอะนะเรานิ่งไว้นับ1
<laughs>
ถึง 10แล้วค่อยวางเอาพร้อม
ได้ค่ะคุณหมอ
รู้สึกยังไงบ้างครับเหงื่อออกแล้ว
โอ้ คุณหมอคะเมื่อกี้ถอนคำพูดนะมันไม่ง่ายเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะมันตึงค่ะคุณหมอ
มันจะเหยาะมันคือถ้าเราสูงมากๆนี่ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง
มันยังไง ใช่
เราแค่คืบเดียวคืบเดียวคือกล้ามเนื้อสันหลังตรงบริเวณเอวเรา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันอ่อนแอที่สุดมันซ่อนอยู่ในช่องท้องเราอยู่ติดกับสันหลังนี่แหละ
คุณหมอไป step 2ของท่าที่1
โอเคเดี๋ยวไม่ต้องสูงนะเอาขึ้นแบบลงแค่10 กว่าเซนแค่คืบหนึ่งอะ
ค่ะ
แล้วขึ้นลงขึ้นลง
โอเคค่ะ
step 2ของอันแรกเอาเริ่มติดต่อกันไปเลยเอา
ค่ะ
step 1ก่อน
ได้ค่ะ step 1ก่อนนะคะ
อึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วางแล้วก็นับขึ้นลงที่ครับ1
เนาะคุณหมอเนาะ
คราวนี้ ท่าที่1 2 step ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ท่าที่2ยกเข่าขึ้นอย่างนี้ครับ
อ่า
อันนี้สะพานโค้งนี่ง่ายเพราะว่ากล้ามเนื้อสันหลังที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมันใหญ่กว่า
ค่ะ อ๋อ
มันก็จะขึ้นง่ายอันนี้ไม่ได้ใช้หน้าท้องนะมันใช้ด้านหลังนี่ดึงนะ
ค่ะ ค่ะ
นับ1 ถึง 10แล้วก็ลง
มือก็แนบข้างลำตัวนะคะ
1 2 3 4 อันนี้เป็นท่าที่สอง
ค่ะ
ทีนี้ท่าที่สามเนี่ย
ท่าที่3ค่ะคุณหมอ
ท่าที่สามต้องให้น้องมี่ทำแล้วล่ะ
คุณหมอบอกมาเลยค่ะพร้อมมาก
บอกเลยนะคือเขาเรียกว่าท่า Supergirl
ยังไงคะ
ซูเปอร์แมนรู้จักไหมเนี่ย <laughs> ซูเปอร์แมนเดี๋ยวลองทำด้วยกันซูเปอร์แมนท่าซูเปอร์แมน
ค่ะ ต้องนอนราบเลยเหรอคะคุณหมอนอนคว่ำ
นอนคว่ำนอนคว่ำ แล้วก็ยกขากับมือออกไปข้าง
อ๋อ
ยกไปเงี้ย
เหมือนลอย
ลอยอยู่
เหมือนโดดร่มไหมคะคุณหมอ
ครับโดดร่มยื่นมือมาหน้าเป็น Supergirl ซูเปอร์แมน
ฟิ
กำนิ้วโป้งหน่อยชูนิ้วโป้งหน่อยอันนี้นับ1
ว
ถึง 10เป็น1 เซตนะแล้วก็วาง
ค่ะ
อันนี้จะได้กับบั้นเอวกับทรวงอกนะกระดูกสันบั้นเอวกับทรวงอกนะ
อ๋อ ค่ะคุณหมอท่าที่สี่
สุดท้ายท่าสุดท้าย เขาเรียกว่าท่า
ยากไหมคะ
สลับลำตัวแขนขา
ต้องทำยังไงก่อนคะคุณหมอ
ก็นอนคว่ำแล้วก็เอาแขนข้างหนึ่งข้างซ้ายขึ้นแล้วขาข้างขวาขึ้นไป
อ๋ออย่างนี้นะ
โอ้นี่ท่านี้คล้ายๆโยคะแต่ว่าอันนี้ก็จะได้ถึงต้นคอและทรวงอกนะแล้วก็หลังหมดเลย
ค่ะ
แล้วอย่าลืมสำหรับคนที่ปวดหลังปวดเอวนะ
ค่ะ
ท่าเดิมยังต้องทำ
ท่าเดิมยังไงคะ
เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะมีด้วยกัน 3ท่า
อืม ค่ะ
ต้องทำทุกวันเพื่อป้องกันด้วยอันนี้เป็นการยืดเหยียดเมื่อกี้เป็นการออกกำลังกาย
ค่ะ
แต่คราวนี้เป็นเรื่องยืดเหยียดเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่น
อ๋อสำคัญ อื
แล้วจะได้ไม่กระทบกระทั่งเจ็บนะทั้งหมดด้วยกัน3ท่า
ม ท่ายืดเหยียดนี้ต้องทำหลังหรือก่อนนะคะคุณหมอ
ผมทำสลับไปเลยครับ
อ๋อทำสลับกันเลยค่ะ
ถ้ายืดเหยียดนี่ก็คือท่าที่หนึ่งก็คือท่าชันเข่าขึ้นมางี้ครับ
ค่ะ
ชันเข่าแล้วก็วางเงี้ย
อ๋อ
ท่าแกว่ง ท่านี้เข่า
อืม
ตรงนี้ยืดเหยียดทำให้หายปวดเข่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ท่าที่นอนราบไปนี่สะโพก
อ๋อ
แล้วท่าต่อไปคือข้อเอวแล้วล่ะข้อเอว
เอว คุณผู้ชมค่อยๆทำได้นะคะช่วงแรกๆเนาะ
ก็ทบทวนเป็นการ ทบทวนเรื่องท่าที่แก้ปวดหลังปวดเอวต้องยืดเหยียดก่อน
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ มันไม่เจ็บแล้วถึงมาทำท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อ ต้องรักษาก่อน
อืม
แล้วถึงมาทำป้องกันนะแต่ว่าถ้าไม่ปวดรีบป้องกันก่อนซะ
ค่ะ
จะได้ไม่เจ็บปวด
คุณหมอทำได้ทุกวัยเลยใช่ไหมคะ
ทำได้ทุกวัยแล้วก่อนนอนตื่นนอนทำได้หมด
คือออกกำลังกายสามารถใช้พื้นที่ที่ไม่ต้องกว้างมากได้คุณหมอจะยกตัวอย่างว่าบนเตียงนอนก็ทำได้
ครับ แล้วก็จะให้บางทีอยากอยู่ข้างล่างบ้างก็ไปซื้อเสื่อนี้มาวางปูนอนออกกำลังกายได้พื้นนะ
ค่ะ กับพื้นเลย ชวนทั้งครอบครัวออกพร้อมกันได้เลย
มาออกกำลังกายด้วยกันครับแล้วก็จะได้แข็งแรงแล้วกล้ามเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
สันกล้ามเนื้อสันหลังเรา
ค่ะ
จะได้แข็งแรงตั้งแต่หัวจดเท้าจะได้ไม่เป็นออฟฟิศซินโดรม
อืม
รู้จักออฟฟิศซินโดรมไหม
รู้จักค่ะวัยทำงานเนี่ย
เอาไว้ทำงาน
นั่งนานๆทำอะไรนานๆดูมือถืออย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นได้ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่แล้วก็จะไม่ได้ไปปวดหลังปวดเอวท่อนล่างนะ
ค่ะ
low back pain นะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณเคล็ดลับจากคุณหมอพรเทพมากๆเลยนะคะมี่แล้วก็คุณผู้ชมจะเอาเคล็ดลับนี้ไปลองฝึกทำนะคะที่สำคัญชนะใจตัวเองสำคัญที่สุดคุณหมอขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะเราจะคุยถึงเรื่องอาการเหนื่อยง่ายค่ะซึ่งคุณหมอที่จะมาร่วมพูดคุยก็คือคุณหมอธีรวีวีรวรรณค่ะผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำว่าเหนื่อยง่ายฟังแล้วมันก็ดูแบบเป็นพื้นฐานทั่วๆไปนะคะคุณหมอมันบอกโรคได้ด้วยใช่ไหม
ครับก็อาจจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับโรคใดโรคหนึ่งครับ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ เรามีอาการเหนื่อยมากกว่าปกติ
อืม
แต่ต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าเกิดจากอะไรในร่างกายผิดปกติไปหรือเปล่าหรือบางคนบอกโอ้ฉันเหนื่อยอยู่แล้วเพราะอายุมากขึ้นมันก็เป็นไปได้นะครับเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะต้องมีโรคอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็เลยพยายามทำให้ผู้ชมได้ลองสำรวจตัวเองดูนิดนึงครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะคำว่าเหนื่อยเนี่ยเหนื่อยง่ายเนี่ยก็คือเกิดจากอาการถ้าสมมุติอย่างที่คุณหมอบอกก็คือถ้าเราสังเกตอาการตัวเองก็ต้องดูก่อนแล้ววันนี้ในแต่ละวันเราอาจจะทำอะไรที่มันหักโหมเกินไปเลยรู้สึกเหนื่อยแต่บางคนก็บอกทำไมรู้สึกเหนื่อยเป็นเรื้อรังเขาไม่ใช่ว่าเรื้อรังสม่ำเสมออย่างงี้ได้ไหมคะคุณหมอ
อือฮึ ก็อย่างเงี้ยครับปกติถ้าเรามีสาเหตุใช่ไหมเช่นวันนี้ไม่ได้ทำงานตั้งแต่เช้าจนเย็นไม่ได้กินข้าวอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เหนื่อยได้ถูกไหมครับ
<laughs> อารู้แล้วใช่ไหมคะ
นะทำงานออกแดดตอนนี้อากาศร้อนเนี่ยโอ้ออกโดนแดด
อืม
มันเหนื่อยอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเหนื่อยแบบว่าแค่เดินแค่ขึ้นสะพานลอย
ค่ะ อืม ค่ะ
แค่สมัยก่อนอาจจะเดินได้ป้ายรถเมล์2ป้ายรถเมล์ตอนนี้เดินไม่ถึงป้ายรถเมล์อันนี้เรียกเหนื่อยง่ายละนะครับ
อืม ค่ะ อืม
กิจกรรมที่เคยทำได้ในอดีตสักพักหนึ่งเริ่มทำไม่ได้ เริ่มต้องหยุดพัก
ค่ะ
นั่งพักเริ่มรู้สึกหอบหน้ามืดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นอาการเตือนแล้วล่ะครับว่า
อืม ค่ะ
มันจะต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าอาจจะเป็นอาการของปอดก็ได้
อืม
หัวใจก็ได้ความดันขึ้นก็ได้
ค่ะ
นะครับโรคของไทรอยด์ก็ได้นะโรคเบาหวานก็ยังได้เลยครับเพราะฉะนั้นเหนื่อยง่ายมันเป็นอาการเตือนที่แต่ละคนอาจจะต้องคอยสำรวจตัวเองครับ
อืม ค่ะที่คุณหมอไล่มาเมื่อสักครู่นี้ก็ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆไม่ก็อย่างปอดหัวใจเนี่ยมันก็คือต้องทำงานด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอรู้สึกว่ามีภาวะเหนื่อยมามันกระตุ้นตรงนั้นไหมคะคุณหมอถ้าใครที่ตอนแรกอาจจะไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวไหมคำแนะนำที่อย่างคุณหมอบอกถ้าเป็นอย่างที่คุณหมอว่าเนี่ยควรทำยังไงต่อไป
คือบางทีเนี่ยสมมติเรายืนคุยอย่างเงี้ยพูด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 ไป
ค่ะ
รู้สึกต้องพักรู้สึกเหนื่อยอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ผิดปกติแล้วเพราะเราไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเท่าไหร่นะแค่ยืนพูดอย่างเดียว
นะคะ <chuckles> เราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ใช้พลังงานมากขนาดนั้น
เดินก็เดินนิดเดียวอะไรเงี้ยเริ่มเหนื่อยอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องไปเช็คละหนึ่งวัดความดันก่อน
อืม ความดัน
นะครับอาจจะไปถ้าเรามีเครื่องวัดความดันวัดที่บ้านก่อนก็ได้
ค่ะ อืม
วัดแล้ว ความดันเท่าไหร่ปกติความดันต้องเท่าไหร่นะครับ
เท่าไรคะคุณหมอไม่เกินเท่าไร
120ตัวบนนะตัวล่างก็80อย่างเงี้ยครับ
120 ค่ะ ตัวบน120ไม่เกินตัวล่างก็ประมาณ80
80 นะถ้ามันเกินไป140
ค่ะ
150ตัวล่าง90หรือ100อันนี้แสดงว่าความดันสูงละ
อืม ค่ะ
ก็มีเป็นสาเหตุที่ทำให้เหนื่อยง่ายได้นะครับวัดความดันเสร็จดูชีพจรสักนิดนึง
อืม ค่ะ
ชีพจรคนเราชีพจรรู้จักใช่ไหมครับดูว่าหัวใจเต้น
ค่ะ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนี่ยลองจับตรงบริเวณข้อมือนะใช้ประมาณ2นิ้วนะ
ค่ะ อืม
จับตรงข้อมือตรงมาทางโคน หัวนิ้วมือหัวแม่มือนะครับ
ค่ะ อืม
มันก็จะจับได้ชีพจรนะครับเนี่ยจับประมาณนี้
เต้นอยู่ใช่ไหมคะ <laughs>
นะจะเต้นตึ๊ก ตุ๊บตุ๊บอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดจับได้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเร็วหรือบางทีมันถ้าเรามีเครื่องวัดเนี่ยเครื่องวัดจะโชว์ให้เห็นว่าชีพจรสักเท่าไหร่
อืม อืม
ถ้าเกิน100ขึ้นไปไม่ดี
ค่ะ
แสดงว่าหัวใจต้องทำงานหนักเหลือเกินในการที่จะปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
อืม อืม
นะครับถ้าหัวใจปั๊มเลือดช้าๆบีบครั้งหนึ่งได้เลือดเยอะ
ค่ะ
มันก็ไม่จำเป็นต้องรีบปั๊มเร็วถูกไหม
อืมใช่ค่ะคุณหมอ
แต่ถ้าเกิดบีบทีละครั้งมันได้เลือดนิดเดียวเลือดมันยังไปไม่พอหัวใจต้องรีบบีบบ่อยๆ
ร่างกายบอกว่าขอหน่อยขอเพิ่มขอเพิ่ม <chuckles> ค่ะ
อย่างเงี้ยหัวใจจะเต้นเร็วมากถ้าเป็นร้อยร้อยกว่าเนี่ยก็ต้องมีอะไรซ่อนอยู่อีกแล้ว
อืม ค่ะ
นะบางคนก็เป็นไข้ก็ความชีพจรขึ้นแต่บางคนก็เป็นไทรอยด์
อ
ไทรอืยด์เป็นพิษก็อาจจะทำให้ชีพจรเต้นเร็วได้ครับ
ม ค่ะถ้าเช็กตัวเองแล้วว่าเนี่ยมีอาการแบบที่คุณหมอว่าเลยหลังจากนั้นควรทำยังไง
ครับถ้าเรามั่นใจแล้วเราเนี่ยเราเริ่มเหนื่อยง่ายแล้วครับ
อืม
เราอาจจะไปพบคุณหมอที่สถานพยาบาลตามที่เราเคยไปรักษาหรือถ้าไม่เคยก็เช็คสิทธิ์หน่อยก็ได้เช็คสิทธิ์ที่1330ก็ได้ดูว่ามีสิทธิ์ของบัตรทองไหมหรือมีประกันสังคมไหมหรือเป็นข้าราชการไหมนะอย่างน้อยคนไทยยังไงก็ต้องมีสัก3สิทธิ์เนี้ยนะสิทธิ์ใดสิทธิ์หนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราก็ไปพบไปขอเช็คสุขภาพหน่อยนะครับซึ่งก็จะเจอคุณพยาบาลคุณพยาบาลก็จะถามแล้วล่ะเราก็อาจจะบอกไปว่าช่วงนี้เหนื่อย
ค่ะ
ควรจะเล่าอาการอื่นด้วยไม่ได้บอกว่าเหนื่อยอย่างเดียว
ค่ะ
นะเพราะอาการเหนื่อยเนี่ยใครก็พูดได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะคุณหมอ
นะ เราอาจจะบอกว่าเหนื่อยเช่นอาการอะไรเช่นอาจจะมีเหนื่อยแล้วเจ็บหน้าอกหรือเปล่า
อ๋อเหนื่อยด้วยเจ็บหน้าอกด้วย
ถ้าเหนื่อยแล้วเจ็บหน้าอกก็ต้องนึกถึงโรคหัวใจแล้วล่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าอาจจะต้องส่งไปเช็คตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือไปเดินสายพานดูหน่อยซิว่าถ้าออกแรงแล้วกล้ามเนื้อหัวใจจะผิดปกติไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
หรือบางคนบอกว่าเหนื่อยและเพลีย
อา
ปัสสาวะบ่อยเป็นโรคเบาหวาน
ก็คือปัสสาวะบ่อย
ใช่ครับ
เหนื่อยแล้วก็รู้สึกเพลีย
ใช่กินแล้วไม่หายเหนื่อย
คือเขาเลยบอกว่าคนที่เป็นเบาหวานจะทานเยอะอ๋อ
จะทานเยอะเพราะว่าอะไรนะเราอย่าไปว่าเขานะครับ
ค่ะ <chuckles>
เพราะว่าเซลล์มันไม่สามารถรับน้ำตาลที่กินเข้าไปได้อยู่ในเลือด
อยู่ในเลือด
ไม่เข้าร่างกายไม่เข้าเซลล์ร่างกายเซลล์ก็ไม่
อืม
fresh ไม่สดชื่นสักที
ค่ะ ค่ะ
กินเท่าไหร่กินหวานเท่าไหร่ก็ไม่พอกินอีกกินอีกปรากฏไอ้น้ำตาลที่เข้าไปเนี่ยไปอยู่ในเลือดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเจาะเลือดเลยน้ำตาลสูงไงครับ
อืม อืม ค่ะ
แต่น้ำตาลไม่เข้าอวัยวะเลยเพราะว่าร่างกายบล็อกไว้
อืม ค่ะ
นะถ้าเป็นโรคเบาหวานนะครับเพราะฉะนั้น
อันนี้ต้องเข้าใจ <chuckles>
ก็จะมาประมาณนี้ครับ
ต้องเข้าใจคนที่เป็นเบาหวานด้วยนะคะคุณหมอค่ะอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ครับ
นอกจากการเหนื่อยง่ายแล้วเราต้องระวังอะไรอีก
ก็ถ้าเหนื่อยง่ายแล้วนะครับสิ่งที่ต้องเฝ้าสังเกตตัวเองก็คือมีอาการอย่างอื่นอะไรหรือเปล่านะครับ
อืม
มีอาการของบางคนเหนื่อยง่ายแล้วนอนไม่หลับบางคนเหนื่อยง่ายแล้วเจ็บหน้าอกบางคนเหนื่อยง่ายแล้วมีมือเท้าชา
อืม ค่ะ
ใจสั่นมันต้องมีอาการร่วมอะไรบางอย่างนะครับ
อืม
และมันก็จะไปบ่งบอกว่าเป็นโรคอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแล้วนะครับไปพบคุณหมอวินิจฉัยแล้วเอ็กซเรย์เจาะเลือดแล้วก็ควรจะรักษาต่อเนื่องเมื่อเรารักษาถูกโรคแล้วอาการเหนื่อยดีขึ้นแต่เราไม่ควรจะหยุดยา
อืม
เพราะในหลายๆโรคต้องใช้ยาต่อเนื่อง
อ๋อ ค่ะ
เพราะถ้าหยุดยาอีกก็จะกลับมาเหนื่อยอีกขอร้องว่าอย่าเพิ่งหยุดยาเอง
ค่ะ
คนที่จะบอกให้หยุดได้ก็คือคุณหมอประจำตัวของท่านนั่นเอง
ค่ะ
เช่นเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างดีแล้ว
อืม
นะครับกินอาหารอย่างดีออกกำลังกายอย่างดีลดเหล้าลดบุหรี่ทุกอย่างนะครับนอนหลับพักผ่อนดีแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะบอกเองว่าโอเคดีแล้วก็อาจจะค่อยๆลดยาให้เองครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะในการดูแลสุขภาพ
ครับก็3อ2สนะครับ3อคืออาหารออกกำลังกายอารมณ์ที่แจ่มใสนะครับ2สก็คือหลีกเลี่ยงสุราและก็สารเสพติดนะเช่นบุหรี่นะครับงั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าท่องให้ขึ้นใจแล้วพยายามหลีกเลี่ยงทำให้มัน
ค่ะ อืม
ถูกต้องนะครับสุขภาพก็จะแข็งแรงนะครับเพราะว่าสุขภาพดีก็เป็นของทุกท่านเองครับ
ค่ะ ถือว่าครบถ้วนนะคะคุณผู้ชมลองสังเกตตัวเองหน่อยนะคะว่าเหนื่อยแบบไหนแล้วก็พฤติกรรมร่วมด้วยนะคะจะได้เตรียมตัวรับมือได้เพราะว่าบางทีร่างกายเรากว่าจะบอกสัญญาณบางโรคเนี่ยมันเป็นตอนที่หนักแล้วนะคะคุณหมอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่ให้ความรู้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด